เปิดประวัติไม่ธรรมดาเลยค่ะน้องจ๊ะโอ๋นั่นเองงานริ้ง ดังอย่างต่อเนื่องจากสำหรับจ๊ะโอ๋ งามพริ้งหรือว่านางสาวปิยนาและดีโตโชตี้สาวสวยวัย 32 ปี ที่ประสบความสำเร็จเนื่องจากที่ขายของออนไลน์แต่รุกการเป็นเจ้าหน้าของแบรนด์ดังสำหรับผิวชื่อดัง จ๊ะโอ๋นั้นเคยเล่าถึงประวัติความเป็นหน้าของเธอนั้นในเพจและงานริ้งนั่นเองเจ้าของแบรนด์ที่ไว้ว่าเธอนั้นเริ่มจากชีวิตที่การเป็นลูกของแม่ค้าในตลาดนัดนั่นเองไม่อยากจะเห็นแม่ขายของในอนาทางด้านตลาดนัดมันเหนื่อยและร้อนมากๆเธอจึงก็เริ่มขายของออนไลน์กระทั่งพิสูจน์จนรับผิวคือดีขึ้นมาเองจนประสบความสำเร็จได้เงินจากก้อนหนึ่งก้อนแรกปี 2560 ก็พิสูจน์ความสำเร็จก็ซื้อบ้านและซื้อรถหรูหาเงินสดและจากกิจการเติบโตได้ดีจนวันนี้แทนช่วยเหลือขายของที่สืบจากชีวิตที่ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากคนดังกล่าวที่หลายคนมาเป็นซีรีเตอร์ที่เช่นคุณภูมิเป็ดปาเต้น นอกจากนี้เธอก็ได้ปล่อยรายการทีวีและหลายช่องเพื่อขายของผลิตของตนเองอีกด้วย นอกจากนี้เธอก็ได้โพสต์ถึงประวัติส่วนตัวของเธอผ่าน TikTok และดังในก็ชื่อจ๊ะโอ๋อายุ 32 ปีน้ำหนัก 48 ส่วนสูง 160 อาชีพเจ้าของแบรนด์งามริ้งรายได้ 3 ล้านบาทต่อปีนั่นเอง และก็แม่นั้นก็สามารถโสดและทำงานได้ 5 ปี มีบ้านรถและ 5 คัน บรรดาตกแต่งอาคาร 3 หลัง คอนโด 1 ห้อง และอีกด้วยมากมาย